ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง He Said นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่พัฒนาสปอร์ตรีสอร์ทนะครับ วันนี้ธีมประจำสัปดาห์ก็คือคาเมรอน สมิธนะครับ ก็คือเป็นนักกอล์ฟชาวออสเตรเลียนะครับ ที่คว้าแชมป์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นั้นมีทัวร์แชมเปี้ยนชิพแล้วก็ The Open Championship นะครับ รายการใหญ่ๆ มีเมเจอร์ด้วย จุดเด่นของคาเมรอน สมิธก็คือเรื่องของ connection นะครับ นั่นคือเหตุผลที่ทำไมคาเมรอน สมิธนั้นเป็นหนึ่งในนักกอล์ฟที่ตีแล้วแน่นอนที่สุดในทัวร์ connection คืออะไรนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อของร่างกายนะครับที่ทำงานประสานกันนะครับอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่ต่างคนต่างทำงาน เช่น แขนก็ทำงานอย่างหนึ่งตัวก็ไปทางหนึ่งนะครับ มือไปทางหนึ่งขาไปทางหนึ่ง อันนี้ connection ไม่ดีปั๊บ มันก็ต้องมีการชดเชยที่เยอะ ความแน่นอนเราก็จะลดลง เมื่อพูดถึง connection หลายคนคงอยากรู้แล้วว่าอ่ะเราจะดูยังไงนะครับว่าไอ้คำว่า connection ดีไม่ดีเขาดูกันอย่างไรนะครับ ถ้าเราสังเกตวงของ คาเมรอน สมิธ นะครับ ผมจะบอก checkpoint ไปทีละจุดเลยนะครับ วันนี้ว่า take away ขึ้นมาถ้า connection ดีดูตรงไหน half swing ดูตรงไหนนะครับ เมื่อ connection เราดีนะครับ หมายความว่าตอน downswing นั้นการชดเชยต่างๆ มันก็ทำได้น้อยหรือไม่ต้องทำเลย วงสวิงของเรานั้นก็จะมีความแน่นอนที่สูงขึ้นนะครับ เริ่มจาก take away เลยนะครับคำว่า take away ของผมก็คือตั้งแต่ set up นะครับ ขึ้นไม้มาจนกระทั่งนะครับ ไม้ขนานพื้น จุดที่จะบอกว่าเรามี connection ที่ดีก็คือนะครับ การรักษาไว้ซึ่งสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งเกิดจากแขนสองข้างแล้วก็หัวไหล่ของเรานะครับ ถ้าลำตัวเราเคลื่อน แขนเราเคลื่อนตามมาเป็นชิ้นเดียวกันเมื่อไหร่นะครับ สามเหลี่ยมจะยังคงอยู่เสมอ โดยที่เราไม่ต้องเกร็ง อันนี้สำคัญนะครับ ต้องไม่เกร็ง เพราะถ้าเราเกร็งนะครับ แล้วเราขึ้นมาสามเหลี่ยมอยู่ อันนั้นคือสามเหลี่ยมอยู่ไหมอยู่ แต่มันเกิดจากความเกร็ง ไม่ได้เกิดจาก connection ที่ดีนะครับ เราจดอย่างไรจับ grip เบาสบายอย่างไรนะครับ feeling ตอน take away เสร็จแล้ว feeling นั้นต้องเหมือนเดิมนะครับ ถ้าสามเหลี่ยมอยู่ก็คือหมายความว่า connection เราดี ตำแหน่งนี้นอกจากสามเหลี่ยมอยู่แล้ว สังเกตอัตราการหมุนของไหล่นะครับ จะหมุนมาประมาณหนึ่งในสาม ในกรณีที่เราหมุนไหล่ได้เต็มที่คือ เก้าสิบ องศา ตรงนี้ก็คือ สามสิบ องศานั่นเอง ถ้าตัวอย่างไม่ดีดูยังไงนะครับ ขึ้นมาปั๊บนะครับ ตัวไม่หมุนมาแต่แขนนะครับ สังเกตนะครับ ตัวไม่หมุนมาแต่แขน สามเหลี่ยมจะหายไปทันทีนะครับ นั่นหมายความว่าแขนไปทางตัวไปทาง connection ของแขนกับตัวของเรานั้นไม่ดีแล้วนะครับ ถ้าทุกอย่างออกมาด้วยกัน สามเหลี่ยมจะยังคงอยู่เสมอ โดยที่เราไม่ต้องเกร็ง และไหล่เราจะหมุนมาประมาณหนึ่งในสามหรือ สามสิบ องศา เข้าตำแหน่งที่สองคือ half swing half swing คือจากจุดนี้ไปเข้าช่วงที่แขนซ้ายเราขนานพื้นนะครับ นี่คือจุด checkpoint ที่สอง ช่วง take away ความผิดพลาดอาจจะเห็นน้อยนะครับ แต่ตรงนี้ก็เป็นอันเป็นอันที่เข้า half swing นะครับ จะเป็นตรงที่นักกอล์ฟสมัครเล่นนั้นผิดเยอะที่สุด ก็คืออ่ะโปรบอกให้หมุนตัวออกก็หมุนกันมาครับดูสวยงามเลย มาถึงตรงนี้ปั๊บขึ้นแต่แขนอย่างเดียวเลยนะพอขึ้นแต่แขนอย่างเดียวปั๊บคราวนี้แขนก็ไปมากกว่าตัวเพราะตัวไม่ได้เคลื่อนต่อไปแต่แขนนั่นคือ connection เราเสียแล้ว งั้นดูจากตรงไหนล่ะ ถ้าเราบอกว่า take away ขึ้นมาไหล่หมุนหนึ่งในสามหรือ สามสิบ องศา ณ ตำแหน่ง half swing คือแขนซ้ายขนานพื้นไหล่เราจะหมุนประมาณสองในสามนะครับหรือ หกสิบ องศาแล้ว ไม่ใช่ว่า เก้าสิบ องศา full swing half swing คือ สี่สิบห้า ไม่ใช่นะครับ มันคือ สามสิบ องศา และเป็น หกสิบ องศาหรือ สองในสาม ของ full swing นั่นคือตำแหน่งที่จะบอกว่า connection ของเรานั้นยังดีอยู่ และเมื่อถึง top ของ back swing นะครับ ถ้ากรณีที่เราหมุนไหล่มาประมาณ เก้าสิบ องศา นั่นหมายความว่าแขนซ้ายของเรานั้นจะชี้ไปประมาณที่ สิบนาฬิกาครึ่ง หมายความว่าถ้านี่คือหกโมง ข้างบนคือเที่ยงนะครับ นี่คือเก้าโมงนะครับ หนึ่ง สอง สาม full swing ก็คือชี้ไปที่ประมาณ สิบนาฬิกาครึ่ง ที่จะเผลอกันก็คือ ขึ้นมาปั๊บในเทปในที่เขาสอนสอนกันโอ้โหขึ้นไม้กันเต็มที่เลย เหมือนกันครับกรณีเดียวกันเลยคือไปแต่แขนตัวไม่ไปแล้ว อันนี้ก็คือ connection หลุดนั่นเอง นึกภาพนะครับ ขึ้นไปปั๊บไปแต่แขนตัวไม่ไปเพราะนั้นลงมาปั๊บแขนมันก็จะไล่ตัวไม่ทัน connection เราก็จะเสียไปนั่นเอง สรุปนะครับ ถ้า connection ดีอย่างคาเมรอน สมิธก็คือปุ๊บขึ้นมานะครับไม้ขนานพื้นสามเหลี่ยมยังอยู่ไหล่หมุนประมาณแล้วหนึ่งในสามหรือ สามสิบ องศา เข้า half swing ปุ๊บไหล่หมุนต่อนะครับ แขนซ้ายขนานพื้นไหล่หมุนมาแล้วสองในสามและตอน top ปั๊บนะครับไหล่หมุน เก้าสิบ องศา แขนซ้ายเราจะชี้ไปประมาณ สิบนาฬิกาครึ่งนั่นเอง อันนี้คือตัวที่จะบ่งบอกว่าเรามี connection ที่ดีหรือไม่ ลองสำรวจตัวเองดูนะครับ ถ้าเราอยากจะมีวงสวิงที่แน่นอนเหมือนกับคาเมรอน สมิธลองสังเกต connection ของเราดูว่ามีอะไรที่ผิดแผกแตกต่างไปจากคาเมรอน สมิธไหม และเราจะต้องพัฒนาตัวเองอย่างไร เพื่อตีให้ได้แน่นอนอย่างเขานั่นเอง วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในช่วงของ He Said ในสัปดาห์ถัดๆไปครับ
ช่วง He said She said สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง